ผมว่าไม่ใช่วันของเราอ่ะเอาจริงไหม อะไรวะน่ะ <laughs> อะไรวะน่ะเฮ้ยแต่
Work on them, trigger finger in the air, put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก็มาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Evolution Official อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็มากับทุน 80K เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมคลิปที่แล้วเราบอกว่าจะทำคอนเทนต์เล่น 7 วันนะเล่น 7 วันโดยไม่ถอนนะเล่น 7 วันโดยไม่ถอนก็ หลังจากคลิปที่แล้วทุน 70,000 นะกำไรมา 10,000 กำไรมา 10,000 ก็มาดูกันครับคลิปนี้ก็ขึ้นมาเป็น 80,000 นะมาดูกันว่าจะไหลต่อหรือเปล่าหรือจะลดลงแต่ถ้าลดลงยังไงผมต้อง save ทุนไว้ให้ถึง 7 วันด้วยนะมาดูกันว่า ทุน 70,000 จะถึง 7 วันไหมเพราะว่าตอนนี้เราหลังจากวันแรกเรากำไรมา 10,000 นะ มาลองดูกันคุณผู้ชมก็ bet เบาๆเหมือนเดิมคุณผู้ชมไปที่ bet 2,500 ครับ อย่างที่บอกว่าในเมื่อทุนเรามีจำกัด ต้องเล่นให้ได้ 7 วันเพราะฉะนั้นก็ต้องเดินเบาๆคุณผู้ชม แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมครับถ้ามือไม่ขึ้นก็ต้องพักคุณผู้ชม ยังไงต้องดึงทุนให้ถึง 7 วันให้ได้ครับ อันนี้ก็ <tsk> ขึ้นมาไม้แรกก็ โอ้โห เฮ้ยแล้วผมเปิดไปโอ้ ผมกดผิดนะน่ะ ลืมดู bet เลยครับ ผมเปิดไป bet 5,000 เฉยเลย จริงๆผมจะเปิด bet 2,500 นะ กลายเป็นเปิดไม้แรกไม่สวยครับเปิดไม้แรกไป bet 5,000 เฉยเลย โอเคไม่เป็นไรไม้แรกเราเสียแต่ผม cash out นะโดนไปครึ่งหนึ่ง bet 5,000 ก็โดนไป 2,500 เปิด bet 5,000 เฉยเลยผม <coughs> ไม้ครับก็ไม้2ก็ค่อยๆเดินไป มาดูกันว่ามัน จะไหลเหมือนคลิปที่แล้วไหมโอ้โห18 แต้มมาไม้นี้ยืนชนแล้วกันนะ มันจะไหลเหมือนคลิปที่แล้วไหมคลิปที่แล้วนี่มาดีมาไม่สวยนะต้นเกมมาไม่สวยเท่าไหร่แต่แบบ ท้ายเกมมาดีเลย โอเคโดน20 แต้ม2ไม้ติดนะตอนนี้2ไม้ติดนะตอนนี้มันจะใช่ไหมนะคลิปเนี้ย คลิปนี้มันจะใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชม เอาดี มันจะโดนซะละมั้งผมว่า ไม่รู้ครับ เดินไปก่อนเดินไปก่อน ค่อยว่ากัน โห10 แต้มมาสู้ครับต้องสู้10 แต้มเล่นได้ถ้าเจอ10หรือเจอเอทก็สวยเลย เจ้าหน้า9ขอ10โอเค20 แต้มสวย มาก่อนเลยได้ลุ้นโอเคคุณผู้ชมโดนไป2ไม้ไม้นี้ได้ลุ้นครับ โดนไป2ไม้ไม้นี้ได้ลุ้นครับ เฉียบเลยไม้นี้เฉียบเลย จั่วเข้าไป3เข้าแยะ ป้าบเขาให้โอ้โห เจ้า20 แต้ม เนาะ ก็ ดีกว่าเสียครับปลอบใจตัวเองไปดีกว่าเสียคุณผู้ชม ดีกว่าเสียปลอบใจตัวเองไป มา ขอ5ขอ5ได้7 13 แต้มผมสู้นะ ขอเดินก่อนขอเดินก่อน ยังไม่อยากแคสเอาไม้นี้ ไม่รู้เป็นอะไร ยาวไปคุณผู้ชมน่าจะโดนยาวๆครับผมดูทรงแล้ว น่าจะโดนยาวๆ หนักอยู่นะ โอ้โหเจ้าแตก <laughs> โอ้ my god โอเค นะมันต้องมีไม้เข้าของเราสักตาหนึ่งอะ จะไม่เข้าเลยเป็นไปได้อะ ถ้าไม่เข้าเลยก็ต้องเปลี่ยนห้องแล้วครับ นะ โอเคหน้า10สวย โอ้โห13 แต้ม มานี้ขอแคสเอาก่อน ใครจะสู้สู้ไปก่อนเลยครับไม้นี้ขออนุญาตแคสเอาก่อนเลยคุณผู้ชม เพราะว่าโดนมาหนักหน่วงเจ้า20 แต้มเก็บไปละ โอเคประมาณนี้ แต่ก็ไหลยาวๆไปคุณผู้ชม ยังอยู่ในเส้นทางครับยังไม่ ออกนอกลู่นอกทางเพราะว่าทุนเรามา 80K นะตอนนี้ก็ถามว่าหนักไหมก็ได้อยู่นะ <laughs> เพราะว่าไม่บวกสักไม้เลยนะ เราไม่บวกสักไม้เลยนะ น่าจะหนักจริงนะโอเค17 แต้มได้อยู่ ถ้าไม่บวกสักไม้นี่คือแย่แล้วครับตอนนี้คือแย่แล้วหลังจากไม้เนี่ยเพราะว่า เราเดินทางมา 3-4 ไม้ได้นะตอนนี้ยังไม่เห็นภาพคือหนักแล้วนะถ้ายังไม่เห็นภาพเนี่ย โอ้โห ชัดเจน ขออนุญาตเปลี่ยนห้องก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ขออนุญาตเปลี่ยนห้องก่อนครับ ใครจะไปก็ไปเลยห้องนั้นอะห้องเดิมป่าวะเนี่ย ใช่ปะห้องเดิมปะ ไม่แน่ใจผมไม่ได้จำละ โอเค โอเค ห้องเมื่อกี้โดนหนักหน่วงจริงครับ คือถ้าห้องไหนไม่ใช่นี่ ควรจะลุกให้เร็วนะคุณผู้ชมนะต้องบอกก่อนนะ อย่าไปฝืนเล่นมันครับห้องนั้น รู้ว่าสู้ไม่ไหวก็ลุกครับ ไปฝืนเล่นมันยิ่งหนักกว่าเดิมคุณผู้ชม สู้มือไม่ไหวก็ ถอนไปครับ อย่าไปซี มาลุ้นห้องนี้ต่อ โอเค มาถึงห้องนี้ได้คู่เอทแต่เจ้าหน้า10ต้องมาลุ้นก่อนว่า ยังไง18โอ้18 2ขา โอเคเจ้า14โอ้โห โอ้ โอ้ยผมว่าไม่ใช่วันของเราอ่ะคุณผู้ชม ผมว่าไม่ใช่วันของเราอ่ะเอาจริงไหม อะไรวะน่ะ <laughs> อะไรวะน่ะ ได้แต่ขำแห้งครับตอนนี้ ได้แต่ขำแห้งครับถ้าใครดูมาตั้งแต่ต้นคลิปตอนนี้น่าจะรู้นะความรู้สึกของผมผมว่า ไม่มากก็น้อยอ่ะคนที่ผ่านประสบการณ์แบบนี้มาในช่องนี้นะ ผมว่านะ <laughs> ต้องมีกันบ้างอ่ะ อุ่นๆแล้วอ่ะตอนนี้อุ่นๆแล้วอ่ะ ลุ้นกันต่อครับ คือโอเค19แต้มสวยเลย19แต้มสวยเลยครับ มีโอกาสฟื้นอยู่ โอเค โอเคเป็นยังไงคุณผู้ชม เจอไม้นี้ไปเป็นไง โอเคถ้า โอ้ ผมไม่อยากจะพูดคำนี้ว่ะถ้าหลุดไม้นี้ผมพักแล้ว คือถ้าไม้นี้ไม่มาผมพักแล้ว เพราะว่ายังไงเราตั้งทุนไว้7วันนะตอนนี้ทุนตั้งต้นมา 70,000 เพราะว่าเมื่อวาน เราตั้งต้นมา 70,000 แล้วกำไรมา 10,000 กลายเป็นวันนี้เรามาลบเยอะด้วย19แต้มโอเค คือต้องเข้าใจผมด้วยนะ ผมต้องทำทุนให้ถึง7วัน คอนเทนต์7วันนะ โอ้ ผมว่าต้องมีคนในช่องเจออย่างนี้บ้างอะ แพ้ทุกตา คือจั่วยังไงก็แพ้อะ เหมือนมึงถูกลิขิตมาให้แพ้ <laughs> ไม่อยากพูดคำหยาบอะคุณผู้ชม แพ้อีกไหมอะตอนนี้ โอเค ไม่แพ้ก็เดินต่อแค่เผื่อได้ทุนคืนมาบ้างครับ เผื่อได้ทุนคืนมาบ้าง แต่แม่งหยาบจริงเว้ยคุณผู้ชม คลิปนี้ผมบอกเลยนะ หยาบโคตร ตั้งแต่ต้นคลิปยันตอนนี้นะ โดนทุกไม้ โอเค 18 แต้ม จะไหลหรือเปล่า ถ้าไหลก็ได้คุยกันยาวนะ บอกให้ ถ้าไหลก็ได้คุยกันยาวครับ 16 เอ้ย 6 9 โอเค ไม่ไหล ก็ลุ้นไม้นี้ต่อ ถ้าไม้นี้เสียก็ อย่างว่าคุณผู้ชม ต้องเลิก เฮ้ย ถ้าเป็นอะไร ถ้าไม้นี้เสียก็ต้องเลิกครับ ถ้าสู้ไม่ไหวก็พอ ถ้าสู้ไม่ไหวก็พอ ปลอบใจตัวเองไว้ แต่ต้อง ถามว่านักเล่นที่ดีควรรู้ว่าจุดไหนควรพอ จุดไหนควรไปต่อครับ ผมพูดแค่นี้น่าจะเข้าใจนะ โอเค แบล็คแจ็คสวย น่าจะแบล็คแจ็คชนนะ ไม้นี้ คิดว่า เพราะว่าดวงเรามาให้โดนครับ ไม้นี้ เอ้ย ไม่ใช่ไม้นี้ คลิปนี้เหมือน เห็นไหม คลิปนี้ดวงผมมาให้โดนโคตรๆเลยเว้ยคุณผู้ชม บอกให้นะ ขนาดแบล็คแจ็คยังชนอ่ะ ดวงผมมาให้โดนครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ อย่างว่าไหลไปก่อน เรายังไม่ตัดสินกันภายใน2คลิปนะ เพราะว่าคลิปเมื่อวานเรากำไรมา10,000ถือว่าเป็นวันของเรา แต่วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรา ก็อย่างที่บอกครับ การลงทุนมีความเสี่ยงคุณผู้ชม ก็ <laughs> นะ คนที่เสียก็มี คนที่ได้ก็มี แต่มันโดนทุกไม้อย่างงี้มันท้อเหมือนกันนะ คลิปนี้เหมือนมาระบายไงไม่รู้อะ <laughs> คลิปนี้เหมือนมาระบายให้ฟังไงไม่รู้คุณผู้ชม แต่ภาพมันตำตาครับ ต้องมาดูกันต่อ ต้องมาดูกันต่อ จะเป็นยังไง คือถ้าเสียมานี้ผมยังไงก็เลิกละ 17 แต้ม โอเค ยืนไป 17 จะโดนอีกไหมอะ 17 อะ 17 จะโดนอีกไหมอะ เจ้าหน้า2เนี่ย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะจั่วเทพได้แค่ไหน ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าจะจั่วเทพได้แค่ไหน มาสิ เทพหรือเปล่า12จั่วชน โอเค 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 ยังไงมันต้องโดนใช่ไหม ไอ้เหี้ย <laughs> ขออนุญาตหลุดคำหยาบแล้วกันครับ ขออนุญาตหลุดคำหยาบ ไอ้เหี้ย จะให้กูโดนให้ได้เลยไง มาสิ ขอหลัง7ไป เบิ้ลไม้นี้สวยๆ14 แต้ม14 แต้ม โอเค โอเคพี่ กินไปครับพี่คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้คุณผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้ยังไง อย่างที่บอกผมเอาทุนมา 70,000 ตั้งแต่คลิปแรกคลิปนี้ผมยังไงต้องดึงทุนให้ถึง7วันเนาะก็ ต้นคลิปมาที่ 80,000 เนาะผมก็โดนไปที่ 12,000 นะโดนไป 12,000 ไม่บวกเลยสักไม้ครับเป็นไปได้ไหมคุณผู้ชม ใครเจอเหตุการณ์นี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันนะแต่คลิปนี้ยอมครับเอาจริงคลิปนี้ยอมค่อยมาต่อกันพรุ่งนี้แล้วกันคลิปนี้ ค่อยว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากันแล้วกันคลิปนี้หัวร้อนจริงๆแต่จะใส่สุดก็ไม่ได้เพราะว่ายังไงเราคอนเทนต์7วันเจอจบกันวันที่7เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากำไรหรือลบเท่าไหร่นะ โอเคคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้แต่ขอจบคอนเทนต์7วันนี้ก่อนแล้วกันนะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม